วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Identity V วันนี้เราจะมาเล่นโคออนจากที่เมื่อวานเราสุ่มไปนะจ๊ะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ มึงกดได้แล้วอีหมอเอ้ย กูไม่กด งั้นเดี๋ยวทุกคนอย่าปวดหัวกับอีหมอหน้าเหลืองเลย กูไปละ เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน skin เดิม อะไรเนี่ย กูไม่พูดหรอก ปั่นต่อไม่รอแล้วนะตื้อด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 ื้อคนละเพลงเลย สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเฮ้ยปั่นต่อสิ เออใช่ใช่ใช่ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ กูได้ยี่สิบหกยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เออทำแตกแล้วหนึ่ง มันตีใครวะนั่นน่ะ เกมนี้มีหวังได้จบนานแน่ โดนตีสักทีนะมึงเนี่ย จะได้ออกกันไหมวันเนี้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นหมอกใครวะนั่นน่ะ ถ้ามีเสียงดังหรือเสียงทีวีก็ขอโทษทุกคนด้วย ตำ ตำตะดำเข้าประตูวับแม่งเลย ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ ไปไหนนะของมึงน่ะว่าเข้าว่าออกอยู่นั่นแหละ จะเข้าก็เข้าจะออกก็ออก เอ๊ะ โอ้ยอีรันจวน มึงอย่ามายุ่งกับคนสวย อ้า เอือ อีสัตว์
เออเดี๋ยววันอังคารเราจะทิ้งเงินไว้ให้นะเผื่อเขามาส่งของ
ช่วยกูด้วยทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยน้องๆทั้งหลาย น้องๆพี่ๆทุกคนใครก็ได้ช่วยกูด้วยอี อีเก๋หัวมังกรมึงเข้ามาช่วยกูหน่อย ขอบใจ เข้ามาแบบ Slender Man ถ้ามึงเข้ามากูยิงนะ ถ้ามึงไม่อยากโดนยิงมึงก็อย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องของคนนะ อย่าพลังแห่งการวาร์ป มึงตีกูเงากูแน่เอออย่าตีเงากูเด้อโอ้โอ้เอือ โอเคนะมีคนมาชุบ อุ้ยผู้ชายหล่อจังเลยอะค่ะ อีสัตว์เอ้ย มึงอย่ามายุ่งกับคนสวย อารมณ์อารมณ์มาละป้า อปูอปีอปูระปะปะปาอปาอปีกับปูซับปะมาโยมามามาละมาละเฮมามาโอ้ยละเอ้ย มึงอย่ามายุ่งกับกู เอือ เออไม่นะกูตายแน่เลย
กูจะมอบเหรียญกล้าหาญกับเหรียญเชิดชูเกียรติให้กับมึง
บ๊ายบายนะทุกคน เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว อีลันจวนกูขอบคุณมาก กูขอบพระคุณนะน้องเอ๋ย อีสัตว์มึงอ่ะ สวนควาย เอื้อ ก่อนตาย กูขอ เออ พลังแห่งสวนควายนั้น ไม่มีวันที่ที่สุด ความดีข้าคือเทพแห่งควาย แกไม่มีวันตายหรอกเหรอ ฉันไม่อยากกลับเข้าได้หาไปซาตาแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ